สาวงามพิจิตรหน้าพิษชวนละออง ไอ้หนุ่มวันทองลมมองตาเมืองพิจิตร เพียงตาตบตายิ่งพาหัวใจไม่คิดอย่าบอกรักเธออย่าเจอยอดนิดอย่าฝากชีวิตยามคิดไม้ปอง
ครูตั๊ก ไปเอาทุเรียนใหม่กลูกแล้วครับ เป็นไง กินไม่หายอยากครูตั๊กรู้สึกว่าตอนนี้กำลังคลั่งทุเรียนฮะ
ค่ะ อินกับทุเรียน ไปอยู่เวรมาเขาก็ มาขายหน้าโรงเรียน น่าจะอร่อย
นี่อะไรหมอนทอง
หมอนทอง
แล้วให้เขาทำยังไงมาเนี่ยให้เขาแหวะมา
อืม แวะมา จ๋า อะไรนะเดี๋ยวแป๊บ
ไป
อ๋อลืมค่ะลมโอเคขอบคุณมากค่ะ
คนเอาของมาให้
เอา
อะไร
น้ำยาฉีดปลวกมาให้
อ๋อ เอามาทำไม
เอามารอบบ้านเราเผื่อไม่ปลวกก็หยอดตามอะไร
อ๋อ ไม่ให้เขาแกะใส่ อะไร
ก็อยู่เวรทั้งวันนะก็กลัวว่ามัน
กลัวจะเหม็น
ไม่ใช่กลัวเชื้อโรค อย่างนี้ก็น่าจะดี
ความอยากกินก็ ความอยากกินฮะ
ได้นะ
ไม่มีแบงค์ย่อยนี่ครูตั๊กบอกว่าเอาตังค์ ติดตัวไปอยู่เวรแป๊บหนึ่งซื้อน้ำให้แบงค์500ไปเกลี้ยง
อืม อืม
เขาเข็นรถมาเรียกใหญ่เลยเหรอ
อืม บอกอาจารย์เอาทุเรียนไหม ได้เลยจัดมา
แล้วนี่เลือกดีแล้ว
ลูกนี้377 บาท
เขาขายโลเท่าไหร่
อืมน่ากินอืม อืมอืมหวานมาก
อ๋อ
สุดยอด
ไม่ช่วยนะทำไม่เป็นนะ
อืม
เกิดมาไม่เคยปอกทุเรียน
โอ้ตาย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 
มาดูครูตั๊กปอกทุเรียนกันครับ
อืม
เขาสอนมาเหรอ
ไม่ได้สอนมาด้วยความอยาก
เขาแหวะมาให้เรียบร้อย
เออ
เขาแหวะมาให้
อืม
อย่าหาว่าผมไม่ช่วยครูตั๊กนะผมก็ทำไม่เป็น
นี่ไงตายใช่ไหมหล่นแล้ว นี่น่ากินมากเลยนี่
เห็นใน เว็บไซต์อ่ะ คนจีนหรือไงเนี่ยหรือประเทศไหนเนี่ยเขาเอาเปลือกทุเรียนไปแกงนะคุณ
ไหน
เห็นไหม ได้ดูไหม
ได้ดูเลย
เอาเปลือกทุเรียนไปแกง
อืม
ดูครูตั๊กปอกทุเรียนนะ มาดูหน้าตาสิ
ไม่ไม่ใช่
ก็ กำลังกินเลยเนี่ย
อืมไม่ใช่มืออาชีพนะแต่ก็พอก็
กำลังกินคือกินวันนี้เลยฮะ
อืม
ไม่หามไม่เละแต่ว่าลูกนี้ถ้าวันนี้ไม่ได้ขายก็พรุ่งนี้ ก็หาม เอ้ยหามหรืออะไรเขาจะเรียกว่าอะไรมันจะแฉะ
อืม พรุ่งนี้ก็ ไม่แชร์หรอกหมอนทองก็จะมันจะ นิ่มกว่านี้นิดนึง
เอาละครับเอาละครับ
อืม
เปลือกมันทำอะไรได้มั่ง นึกถึงสมัยเด็กๆอ่ะสมัยเด็กๆพ่อแม่ซื้อมาเขาซื้อเป็นลูกนะสมัยนั้นเขาไม่ปอกให้หรือไงไม่รู้ เห็นพ่อแม่ผมก็เอามานั่งปอก มานั่งปอก
ปอกได้ยังไงก็กินแบบนั้นแหละปอกไม่เป็นเนี่ย
ไหนไหนไอ้เปลือกที่ปอกไปแล้วขอดูหน่อยสิ
นี่ดูดิโอ้โห
โอ้ดูภู
ภูใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยน่ากินมาก
แล้วลูกนี้ช่างได้ ลูกนี้300กว่าบาท
อ่า อืม น่าอร่อยมากค่ะ ไหนคุณตั๊กปอกเป็นไหมล่ะ
นี่กำลังจะพูดว่าสมัยเด็กๆอ่ะ ความที่บ้านอยู่หลายคนใช่ไหมพอพ่อซื้อมาลูกหนึ่ง พอกินทุเรียนหมดนะ พ่อใช้ให้เอาเปลือกไปทิ้ง ทำไงรู้ไหม
อืม
เนี่ยตรงเนี้ย มันเหมือนกับมันมีติดติดอยู่เนี่ย ก็เอาช้อนมาขูด เคยทำไหมเอาช้อนมาขูด
ไม่เคย
เอาช้อนมาขูดขูดแล้วก็กินมันมันดีอะตรงเนี้ย มันจะมีอย่างเงี้ย มัน มีพี่น้อง4คนนั่งขูดกันอะ นั่งขูดกัน เนี่ยแถวขอบเนี่ย เนี่ยเอาช้อนมาขูดขูดขูด
ไง
มันก็มัน
นี่ สวยงามพระรามเก้า
ดูคนบ้าทุเรียนครับ
อะไรนะ
คนบ้าทุเรียน คนบ้าคลั่งกินทุเรียน
ไม่ใช่บ้านหรอก
หมดหรือยังมันแอบอยู่นี่อันเนี้ยชิ้นเนี้ย คุณชิ้นเนี้ย มันแอบอยู่
อืม
น่าจะมีอีกภูหนึ่งชิ้นเนี่ยอันเนี้ยใช่ไหม
อืม ใช่
สมัยก่อนเหมือนกันเนี่ยจำได้ กินหมดทิ้ง แล้วแม่เขาลื้อไปลื้อมาก็จะเจอแบบเนี้ยเจออยู่ภูหนึ่งที่แต่เขาไม่ได้แหวะไว้ให้นะเจอภูหนึ่งมีเนื้ออยู่
นี
ไม่หมดโอ้เยอะด้วยเห็นไหมเนี่ยไหนไหนไหนยกโชว์ที่มันยังไม่ต้องเอาออกยกโชว์แบบนั้นเลยมันสวย
่
ยกหันทางนู้นไม่ใช่อย่างนี้หันอีกข้างนึง นั่นแหละ นั่นแหละ ยกใหม่แกล้งให้หนามทิ่มมือครูตั๊กฮะ <laughs> ได้เนื้อเยอะไหม
เยอะ
หมดยัง
หมดแล้ว
ลูกนี้หมดแล้ว
อืม
ได้แค่นี้
อืม
แล้วกินไปเยอะกินไปตั้งเยอะสิเมื่อกี้
ไม่ใช่กินนี่ 300
นี่ฮะ นี่นี่นี่ ตรงเนี้ย
ไหน
นี่ตรงเนี้ย คุณจับนี่ไว้หน่อย จับไว้นี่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 บอกพูดถึงว่าตอนเด็กๆอ่ะขูดเนี่ยนี่ขูดอย่างเงี้ย แล้วกิน <laughs> ขูดเอามากินความที่อร่อยมาก เหมือนกับตอนเด็กๆนะไม่ค่อยได้เคยกินทุเรียนนะแล้วเหมือนกับเด็กๆอ่ะกินทุเรียนครั้งแรกหรือไงเนี่ย
ลูกนี้ 377 บาท
มัน
มันนะกำลังอร่อยกำลังกินเลย
ตรงเนี้ยมันมากมัน โดโด้กินไม่เป็นฮะ หนีเข้าห้องมาแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยเพื่อนๆทำไหมเพื่อนๆทำอย่างผมไหม คุณเอาช้อนให้หน่อยเดี๋ยวเอาช้อนดีๆให้หน่อยเดี๋ยวจะนั่งขูดเปลือกทุเรียน
อืม
มันไม่หวานนะแต่มันมันอ่ะ หวานนิดๆแต่มันมัน
อ่ะ
จะนั่งขูด สมัยเด็กมีช้อนอย่างเงี้ย
หาลูก
โอ้ยไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว หมดแล้ว ทุเรียนพี่โดโด้กินไม่เป็น
ใครบางคนคิดไม่ถึงนะวิ่งไปตามเปลือกมาขูดกินนะ เมื่อก่อนเด็กๆยังนึกนะว่า เกิด ไปอยู่ใกล้ๆกับร้านขายทุเรียนนะพอเขาปอกแล้วจะไปขอเปลือก เขามาขูดกิน เปลือกนี่ เข้าไปตากแดดแล้วทำเป็นเชื้อฟืนได้นะคุณเนี่ย
เหรอระวังพอละงั้นนะ
ไปตากแดดแล้วทำเชื้อฟืนได้เคย นี่ไงเอาอะไรล่ะนี่เอาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ยอร่อยมาก
นั่งกินเลย นั่งแล้ว
กินแค่ขูดเปลือกก็อิ่มแล้ว มันตักกิน
กินแล้ว
ไหนยกสองภูใหญ่ๆโชว์เนี่ยทำปกเลย สองภูใหญ่เอาเทียบกับใบหน้าเนี่ย
อันนี้แหละจานนี่แหละ
ผมเคี้ยวนี่มันดีครับ
แบบหาม
มันหนึบหนึบ
หามหาม
อ่ะกินเลย
จะลองกิน กินอันนี้
เป็นไง
อร่อย
เรียกโดโด้มาดิโดโด้โดโด้ โดโด้ โด โด
เดี๋ยวกินทุเรียนไหมลูก
เดี๋ยวคลิปเพื่อนๆบอกไม่เห็นโดโด้ ออกจากห้องมาเป็นไง
น้ำ
เอาไหม
โดนเอาไหมกินอะไรทูอะไร
ทุเรียนอ่ะ
ทุเรียน
ชอบไหม
เป็นครับ
อ่ะ
กิน
อยากมาก
เอาไหม
เอาไหม
โดโดเดินไปหาแม่ไปเดินไปหาแม่
อ่ะมาแล้ว
หันหลังให้หันมาทางนี้
นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
มี
ฝึกดิฝึกดิ
ใหม่
อ่ะ
นี่โดโด้ในชีวิตยังไม่เคยกินนะจะลองดู
ใหม่ เอา
ไม่เอา
สรุปว่าชอบไม่ชอบโดกินเอาไหม
ไม่ละ
เอาครับ
กินเป็นไหม
ไม่เอา
เป็นครับ
เอาไปเอาน้ำมากินไป
หลักเติม ไปเติมน้ำมัน ปิด
มันน่าอร่อย
นั่นนะ เม็ด370ให้แบงค์500ไปหายตับ
77
ไอ
กินอะไรมั่งเนี่ยให้แบงค์500ไปไหนบอกสิซื้อทุเรียน 370
นกเอ้ยนก
อืม
อ่ะไปนั่งกินดีๆนั่งกินตรงนี้
บ้าบ้านี่
ไม่กินก็ดูพ่อกินไป <laughs> เผื่อจะนึกอยากกินมั่งแต่เขาไม่มีท่าทีว่าเหม็นนะฮะ
ตามาอยู่
ว่ากินทุเรียนเป็นไหม กินเป็นไหม
เป็นป่ะ
บ้านเกิดเมืองนอน
กินทุเรียนเป็นไหม
ครับ
กินไหมอะไร
เป็นครับ
ไม่เป็นครับ
อุทาหรณ์
ไหน 370ทุเรียนแล้วซื้ออะไรอีก
เป็น อุทาหรณ์
ซื้ออะไรเหรอก๋วยเตี๋ยว
หมดไหม 500 เกลี้ยง
หมดเกลี้ยง ไม่พอ
เอางานนะ
คือบ้านครูตั๊กกับบ้านนี้ไม่เดินไปทำงานนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรมาก โรงเรียนเขาเลี้ยงข้าวด้วย
สาวงามพิจิตรหน้าพิษชวนละออง ไอ้หนุ่มวันทองลมมองตาเมืองพิจิตร เพียงตาตบตายิ่งพาหัวใจไม่คิดอย่าบอกรักเธออย่าเจอยอดนิดอย่าฝากชีวิตยามคิดไม้ปอง ผิวเรืองเรืองอ่องดังทองมาเจือน งานวัดแข่งเรือห้าหลวงนั่นดวงมาตอง น้องเดือนอยู่เดือน อยู่เหนือตะลิมลิมคลองแอบละชนตรูแอบดูแอบมองไอ้หนุ่มขนองตามคิดติดกรอน งานวัดท่าหลวงบวงสรวงพ่อเพชร แล้วหน้าเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ ทำนาหาทุน บทบาทเพื่องลุมลวงคอหายดาวในนาเก็บมาเงินทอง จะขอแต่งงานกับน้อง
เพราะมาก
สาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวัน เธอรูปไขกันเล่าจ๊ะแม่จันแต่ตอง หรือเป็นเชื้อชาติทายาทกระเพราทองอย่าเป็นตะเข้ไหวเว่คำน้องนาดาวนอนนอนติดนอน
โอ้ยทำไมแผ่นเสียงมันวิ่งเร็ว เอาใหม่อยากเป็นตะเข้
จะอากาศชาน
เอามาของจริง
อยากเป็นตะเข้ดิ
อยู่
โอ้ไหม
เอาไหน
เอาใหม่อยากเป็นตะ
อย่าเป็นตาเคไหวเว่ดำน้องหาดาบมนอองหาชิติกอน
พอแล้ว
อยู่อากาศ
เก่ง
งานวัดท่า
ข้าหลวงบวงสวงพ่อเพชร แล้วหน้าเสร็จรูปไปจะไปสู่ขอ ทำหน้าหาทุนบทบาทเหื่อมลุมลวงพ่อหายข้าวในนาเก็บมาเงินทอง จะขอแต่งงานกับน้องไก่
สาวเมือง
สาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวัน เธอรูปไขกันเราจะแม่จันแต่ตอง หรือเป็นเชื้อชาติ ทายาทกระเพราทองอย่าเป็นตะเข้ไหวเวตามน้องถ้าจะมันวันทองนานี่ดิดอ่อน
เยี่ยมมาก เยี่ยมเลย
ทุเรียนก็ไม่กินแม่บังคับให้มาร้องเพลง
เรื่องต่ออีก
อืมเก่งแล้ว
กล่อมตอนกินทุเรียนด้วย
แต่นาที่
เก่งมากเยี่ยมเลยจริง
สุดยอดพระเจ้าอะไร
เรามามา จ้าจ้า
นี่นี่
ตา
นี่ฮะ ชอบมากเลยเนี่ย แต่อายเขานะบางทีไปตามร้านจะขอเปลือกกลับบ้านก็ไม่ เนี่ย อุ้ยแต่ผมชอบมือใครๆเหมือนผม FC คอมเมนต์มาหน่อยนะ ผมว่ามันไม่หวานอ่ะ
โอม มันไปที่
มัน
ครับ
เคี้ยวหมากฝรั่งอ่ะ ไม่ใช่งกไม่อะไรนะผมชอบอ่ะ
วันนี้
เนี่ย ไม่หวานจืด แต่มันหนึบหนึบเหมือนกินหมากฝรั่ง หัดให้ครูตั๊กหามุมกล้อง
จะเก็บ มา
เยอะนะเนี่ย หมดละพอละ
คำ
เนี่ย แต่อันเนี้ยกำลังดีสองอันเนี้ย แต่ว่าอันเนี้ย
อันนั้นโดนมือ
ครูตั๊
ปอดใหม่อ่ะ
กขยำซะเละเลย
ขยำ
เอาไหม
เอา แต
<laughs> ให้คุณกินอันนี้นะ
่
ชอบไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบกินเอง
มันก็อร่อยอยู่ก็ชอบอันนั้น
แพทย์มี
อร่อยเพราะรวมที่มือครูตั๊กไปด้วย หวานหวานมันมันเค็ม
มีหัวใจ
รวมที่มือครูตั๊ก
กรอบเลิศ
โดเอาหน่อยไหม
นะครับ
ไหม
มี ทางนี้
อร่อย กะว่าจะกินให้หมดเลยเหรอคุณ
เปล่าก็กินอะไรนั้นแล้วก็ เก็บไว้
มา
อ่ะ
จบ
ครูตั๊กกินต่อ
นี่กินอันนี้
เดิน
ด้วย
บน
โดโด้ไม่ต้องพูดถึงทุเรียนหรอกฮะ
บน
ผลไม้ทุกอย่าง
ผลไม้
ผลไม้สดทุกอย่างทานไม่เป็นฮะ
กินอะไรเป็นเอาอะไร
โดกินอะไรผลไม้กินอย่างเดียวคืออะไร
ไม่ได้ชอบอะไร อะไร
อะโวคาโด
อะโวคาโดกินของแพงนี่นั่นน่ะแพงกว่า
อะโวคาโดใส่กับอะไรน้ำอะไร
น้ำผึ้ง
อืม
ใครพาโดโด้ไปไหนเลี้ยงโดโด้นะอะโวคาโดอย่างเดียวนะครับ ครูตั๊กเป็นไง370วันนี้พอยังเนี่ย ปีนี้กินทุเรียนพอใจยังหรือไม่
ยา
สองลูก
จะเอาอีก อ่ะ
สองลูก
งั้นไปแล้วครับเพื่อนๆครับ
ตายแล้ว
แก ล้งมาถ่ายดูหน้าคน บ้าคลั่งทุเรียนครับตอนนี้น้ำหนักขึ้นแน่นอน เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโดโด้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายโดบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เติมสุขให้ทุกครอบครัว กลัวนอดัวกินเที่ยวอ่อนหนาวร้อนแต่โดนใจไม่เหี่ยว โดโด เติมสุขให้ทุกครอบครัว กลัวนอดัวกินเที่ยวอ่อนหนาวร้อนแต่โดนใจไม่เหี่ยว โดโดพาเที่ยวพ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบาย มาปล่อยให้คิด ทำ มาอด ก็มาอุดหนุน ไป ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาอย่างลูก เอาใหม่ดู
เอาใหม่
นะเอาใหม่นะ พอมีเสียงเนี้ยตึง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  เดี๋ยวอาจะกิดเท้า ร้องเลยนะ
แล้วนะ
โอเคเขารู้จังหวะ
เดี๋ยว เติมสุให้ทุกครอบครัว ลุยครัวปลาตัวกินเที่ยว พอหนาวร้อนแดดฝนใจไม่เหี่ยว โดโดปลาเที่ยว พ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบาย เจีย
เอาอีกเอาอีก เอาอีกลูก เอาเลย
อยากลอยให้คิด
เติมสุข
ให้ทุกครอบครัว
เติม
ไม่รัว รัวกินเดียว หนาวร้อนแดดฝนใจไม่เหี่ยว โดโดปลาเดียว พ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบาย
เติม
สุขให้ทุกครอบครัว ลุยครัว รัวกินเที่ยว หนาวร้อนแดดร้อนใจไม่เหี่ยว โดโดปลาเที่ยว พ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบาย ไปอีก เติมสุขให้ทุกครอบครัว ครัวปลาตัวกินเที่ยว พอหนาวร้อนแดดอุ่นใจไม่เหี่ยว โดโดปลาเที่ยวพ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบาย ใจ